สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำกวางตุ้งไต้หวันหมูผัดน้ำมันหอยเห็ดหอมนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆค่ะ ทำไม่ยาก วัตถุดิบและเครื่องปรุงแอดมินขึ้นไว้ให้ พร้อมอัตราส่วนนะคะ เรานำหมูเนื้อแดงที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้ว ใส่ในกะละมัง จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป เราจะขยำให้เบกกิ้งโซดามันละลาย แล้วก็ให้มันเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ ขยำไปเรื่อยๆ จนน้ำที่เราใส่ลงไป มันหายไปหมด เพราะว่ามันเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ ขยำไปเรื่อยๆค่ะ บอกเวลาไม่ได้ แล้วขยำไปจนน้ำมันแห้งไปเองนะคะ พอน้ำมันแห้งแล้วเราก็เติมน้ำมันพืชค่ะ ให้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ขยำต่อค่ะ ขยำไปเรื่อยๆ จนน้ำมันมันซึมเข้าไปในเนื้อ แล้วก็พักไว้ 15 นาทีค่ะ ช่วงที่เรารอเราก็จะมาลวกผักนะคะ ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็ใส่โคนของกวางตุ้งไต้หวันลงไป เพราะว่ามันจะหนาหน่อยนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 1 นาที จากนั้นก็ใส่ใบลงไปค่ะ ลวกให้สุกนะ สุกดีนะคะ จากนั้นเราก็นำไปเทน้ำร้อนออกนะคะ นำมาแช่ในน้ำแช่น้ำแข็งค่ะ เขาจะเขียวสดตลอดเวลาค่ะ ต่อไปเรานำน้ำมันใส่กระเทียมลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไป ผัดให้หอมเหลือง จากนั้นก็นำหมูที่เราหมักนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ แต่เราจะไม่เทนะคะ เราค่อยๆตักลงไป จากนั้นเราก็คน คนให้หมูมันกระจายทั่วกระทะ จนหมูของเราเริ่มสุก เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไป ซีอิ๊วดำหวานลงไปนะคะ หรือซีอิ๊วดำธรรมดาก็ได้ จากนั้นก็ใส่ซอสปรุงรสลงไป แล้วก็น้ำตาล ใครจะใส่ชูรสก็ได้นะคะ ใส่ลงไปในช่วงนี้ จากนั้นก็ใส่พริกไทยป่นเล็กน้อย แล้วก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันจนทุกอย่างสุกดีนะคะ จากนั้นเราก็นำผักที่เราลวกไว้บีบน้ำออก แล้วก็จัดเรียงใส่จาน แล้วเราก็ตักหมูของเราใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็นำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ หมูนุ่มนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ